สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เราก็มาเที่ยวกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัด วัดสนามเหนือนะฮะวันนี้มาอยู่วัดสนามเหนือ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะเกร็ดกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินฝั่งนู้นกัน วันนี้ก็บรรยากาศก็ กำลังดีเลย ร้อนมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะฮะทุกคน นี่ ก็มีเรือรับส่ง ก็จะมีเรือรับส่งนะข้ามฟาก ท่าเรือที่เราจะไปขึ้นก็จะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อ่าอาร์ตี้มุดไป ฮึบ
เราจะนำออกเดินทางแล้วครับ
<laughs> นะ ให้ให้เขา ให้คนเรือขึ้นไปก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง มา ตามมา
ไปทางเรือขากลับเขาก็มาเดินทางเท้าต่อนะคะ เราต้องเที่ยวทุกแบบเลยนะคะ มาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงเกาะนะ
อ่าสี่คน
เดี๋ยวจะคุยเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
ป้า แล้วเราก็จะมาเจอ มัคคุเทศก์ของเราสองคน มัคคุเทศก์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
ร้อนไหม
สวัสดีคุณลุงลุงลุง
โอ้ได้ได้ยินไหมเมื่อกี้ว่าว่าไงนะ ที่พูดว่าอะไรนะ
ขับเรือด้วยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ดีคุณลุงและคุณพี่คนสวย
เพราะตลาดมันปั่นไม่ได้
อ๋อโอเคงั้นไปงั้นไปเดินก่อน
เป็นที่พึ่งพระแม่
อันนี้คือ
ใช้ไว้ใช้ในภายภาคหน้า
เป็นปกติใช่ไหม
วันนี้
อะไรนะครับ
เป็นปกติใช่ไหมของการที่มาทำบุญ
มาถึงสถานทำบุญกองบุญกองกุศลแล้ว
เวลาเวลานักท่องเที่ยวมาก็คือเปิดตลอดแบบนี้ตลอดใช่ไหม
วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรเราไม่ทราบได้วันนี้มีโอกาสแล้ว
อืมจริงๆเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ไง
เราก็ไฟฟ้าต่อเติมเสริมบุญของเรานะ
เมื่อก่อนแบบเขาไม่ได้จัดระเบียบวัดดีเท่านี้แต่
เปลี่ยน
อืม
ตอนนี้เขาทำใหม่แบบ
สลัดทรัพย์ภายนอกของเรานะเล็กๆน้อยๆ
ให้คนไปทำบุญเยอะขึ้นเลย
อ๋อ
ใช้ไปหมด
แต่ก่อนหน้านี้คือแบบทุกคนก็จะไปตลาดหมดเลย
ก็ยังหาได้ใหม่นะทรัพย์ภายนอกของเรา
อ๋อ
อันนี้ก็แล้วตลาดข้างหลังที่เราไปเมื่อกี้
นะ จะเป็นทรัพย์ภายในของเราต้นทุนบุญกุศลเราไม่สะสม
ตอนนั้นจะมีสุดแค่ตรงนั้นแหละครับ
อ๋อปกติก็คือต้องไปทางนู้น
เอาไว้นะ อาจจะใกล้จะหมดก็
โอเค
ก็ได้นะท่านก็ไม่ทราบได้วันนี้ก็จะได้มาต่อ
พระเจดีย์มุตา ไหว้ไหม
ตังทำ
ไหว้พระไหมไหนๆก็มาแล้วไป ไปไหว้พระกัน เดี๋ยวเราจะวางของ ตรงนี้ เอ้ยอย่าขำดิยูทูบเบอร์เราอย่าขำดิ
เขาดูหน่อยดิ
อ่ะ <laughs> ยาว ชอบในความที่แบบว่า ข้ามมาถึงแล้วไม่ไม่ไปไหนเลยอะก็คือหาของกินก่อนเลยอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะบ้าแป๊บนึง
สนใจเลยทำบุญ
นะ พี่สาวเธอคือแบบ ข้ามข้ามฝั่งมาแล้วคือหาของกินเลย
เดินมาเห็นของกินก่อนแล้วอะ ขอบคุณจ้า
โฟกัสให้มันตกกลางดิ
ไม่ได้นะเป็นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาแกงไม่ได้จริง
กลัวกล้องไม่เป็นไม่ได้นะ
และเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตของเรา เราก็ทะลุบรมศาสนาไปในตัวด้วยการปิด
ต้องบอกว่าตอนนี้คือร้อนมากๆนะครับอากาศ อบอ้าวไม่มีลมเท่าไหร่ แต่ยังดีที่แบบมีร่มไม้หรืออะไรช่วยก็เลยแบบทำให้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ผู้คนเยอะมากนะฮะมาท่องเที่ยวเยอะมากเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
คล้ายกันเหรอ
สับปะรดจะละลายในปากหอมกะทิสดค่ะลองได้เลยนะคะ
เนี่ยมันจะได้แบบหลายแบบ มีหลายอันหลายสีด้วย
อันนี้ถูกนะ
ฮะ เอาแบบไหน เอาแบบนี้ โอเค
ถูกนี้ กินเยอะไหม
ฮะ
กินเยอะไหม
กินอะไรก็ได้
เท่าไหร่คะ
สิบบาท
มันคืออะไรเนี่ยคืออะไร น้ำตาล
<laughs>
คือน้ำตาล
เพิ่มเพิ่ม เพิ่มความหวาน
กลายเป็นนก
<laughs>
ไม่เลยไปแล้วไม่อร่อยอะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
มันทำมาจากน้ำตาล
คนละครึ่ง
อ๋อคือข้างในใช่ไหม ข้างนอกอ่ะ
ได้กินไหม
คอนเทนต์เหรอ
เดินวิ่งเข้าหา
ตัดออกตัดออกได้ไหม
โอเคมาละตืด
อย่าให้รู้ว่าตัดลง
ต้องตัดลงค่ะลูก
สิบบาท เอาเป็นถุงมาก็ได้หรือจะเอาไปกล่อง กล่องเท่าไหร่ไม่รู้ ลองถามพี่เขาก่อนนะว่าเท่าไหร่
ไม่เคยมาเกาะเกร็ดเลย
บาสบอกไม่เคยมาเกาะเกร็ดเลยอะ
เอาจริงนะถ้าพวกพี่ไม่มาผมก็ไม่มาเดินเที่ยว
อารมณ์เหมือนเหมือนเวลาเราไปเราอยู่อยุธยาแล้วไม่ได้ไปอยุธยา คล้ายๆกัน
เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวก็จะอยู่คนละที่กับบ้านใช่ไหมเหมือนกัน
หวาน
ปลาหมึกเหรอ ที่นี่มีปลาหมึกขายด้วยเหรอ อืม
อร่อย
อร่อยนะ เดี๋ยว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  ทางนี้ก็เป็นในโซนของตลาดนะครับ ขอบคุณครับเฮ้ย นี่ภาคล่าสุดไหมครับ ว้าย ฮะ อะตอมอาร์ตี้มีเนี่ยนี่ด้วยชีเล็ก สวัสดี
สนุกจังเลยครับ
ตรงนี้ดี อันนี้คือโซนอะไรยังไง เราจะเป็นต้องไป
A Market Shop and Chill
Shop and Chill แล้วข้างในนี่คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ นี่ฮะ สองคนนี้เขาก็จะเป็น ตัวกิน
เดี๋ยวจะเปิดรายการเพิ่มนะ
เบื้องหลังครับ ไม่ได้ถือไม่ไม่ได้คอยถือกล้องนะ
ถือของกิน
เห็นไหมเห็นไหมแต่ใช่
ไม่รู้จะแบ่ง
นึกว่าจะแบ่งกันเมื่อกี้
ใช้คำว่าอะไรนะ นึกว่าจะแบ่ง อร่อยเนาะ แพลวเชื่อเถอะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้พี่อู้หิว อยากกินไปเรื่อยๆโอ้ยแต่แบบ เนี่ยทุกคน สวยมากเลยอ่ะ อากาศนะครับของตลาดของชุมชนที่อยู่ในเกาะนะฮะ ว่า เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ บ้านสมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ เอามาตกแต่ง ก็แม่นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขนมไข่ปลา สีแป้งสีขาวนี่คือเผือกเหรอคะ
เผือกเหลืองเป็นเนื้อลูกตาล
น่ากินเนาะ
เอก
เออขั้นต่ำจะเป็นมีหลายไซส์ค่ะขั้นต่ำจะสี่ชิ้น
อันนี้ก็ขนมใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้คือเผือกใช่ไหม
มันม่วงมันม่วง
มันม่วง
อันนี้สองชิ้น
สวยอะ ปลาสวยนะอืม
ไม่เป็นไรครับ กินไม่เป็น
ไอเนี้ยมันจะมีเผือกกับถั่ว
ทองหยิบทองหยอดทองม้วนทองฝอย ทำแบบสดๆเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับรายการอะไรไม่ทราบครับ <laughs> วันนี้เราจะจ๋าอวดเหมือนเดิมครับอวดด้วยมันม่วงอย่าเบื่ออย่าเบื่อเราจะจ๋าแล้วกันนะ
อันนี้ทำสดๆเลย
ทำสดๆอร่อยมากอืมจ้ะ รับไปรับไปทีละชิ้น
ขอบคุณครับ
ทำเบิ้ลนะเหมือนกันนะมาอีกคนมาอีกคน
มาหลายคนอยู่ครับ
รายการอะไรรายการอะไรลุงยังอวดอีกไม่ใช่ไม่เป็นไรหรอกรายการอะไรบอกมา
รายการนัดแล้วต้องไป
อ่าเดี๋ยวลุงจะอวดในนี้สวัสดีครับวันนี้ร้านจ้าจ๋าอวดปากกากองนะปากกากองเนี่ยอร่อยมากร้านจ้าจ๋าทำเองไส้ในเป็นไส้ถั่วอร่อยมากมาก็อบนะอบเป็นเทียนอร่อยอร่อยตอนนี้ร้านจ้าจ๋าจะอวดทั้งภาพนะด้วยความอร่อยของร้านจ้าจ๋ารายละเอียดถามคนขายคนนู้นนะอ่าเชิญรับทาน
ครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
อันแรกยังกินไม่หมด อันแรกกินไม่หมดเลยนะ <laughs> ชิมไม่ยังชิมไม่สุดเลยคุณลุงให้ชิมเมื่อกี้เนี่ย
เอาไม้จิ้มป้ามา
แต่ดี ดีมาก
เอาไม้จิ้ม
โน่นโน่นโน่นมีคนรออีกครึ่งหนึ่ง
หลบหลบหลบรถเขาด้วย <laughs> เป็นไง อร่อยนะ
หอมนะหอมมากเลย
หอมหอมเทียนเขาเทียนเขาเรียกเทียนอะไรนะ
เทียนไข เทียนไข
เทียนไขไว้จุด นี่แล้ว ก็คือ ร้านนี้ก็ได้นะไม่ติด เออ โอเคเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเข้าเลย
ใกล้ๆหน่อย
นี่ขายส่งยังไงอะ
ใกล้ๆในกล้องเลย
เอาไปเก็บให้หน่อย
เดี๋ยวเรามีโฆษณาเข้าก่อน
อะตอมรุมต้องเข้าแล้ว
เออค่ะอันนั้นคือใคร
เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ชิมนะชิมชิมชิม อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือคางกุ้ง
อันนี้
ยำคอหมูย่าง
ไม่ใช่น้ำตกนะ
ชิมต้องลองเองว่ะ ลองลอง
โอเคโอเค
น้ำตกต้องไปร้านพี่นัทเหรอ
ค่ะ
ยำ
ย
ยำนะท่านผู้ชม อืม อร่อยถามเจ๊อะเจ๊อร่อยไหม เจ๊อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย ร้อน
หลังจากที่เรากิน ข้าวจนพุงกลางแล้ว เราก็จะไปหาคาเฟ่นั่ง
ทุเรียนหอม
ทุเรียนก็หอมเหมือนกันนะครับอะไรอะ เอ๊ะหัวเราะเก่งจังเลย
ร้องไห้
เซลเด็กแต่ละ
อันนึงด้วยนะคะลองชิมดูได้ค่ะผักอันนึงค่ะตาก็
ครับ
ชิมนิดนึง อันรับไหนค่ะ
กินทั้งไปกินทั้งไปทั้งกลับเลย
อร่อยสั่งได้
ขาไป
อ่ะอ่ะบัส
ขาไปก็ชิมแล้ว
เออเขาเขาน่าจะจำเราไม่ได้ นี่นะฮะ ทั้งไปทั้งกลับเลย จบ เอาไหมลูกเอาหนูไปให้ป๋า เอาหนูล่าสุดจะให้ซื้อหนูไปให้ป๋า
ของถุงนะ
ครับ
เต้ อ่ะ
อิ่มแล้วครับ
แล้ว ป้าบอกอิ่มอ่ะไม่กิน คนสวยไม่ให้อาหารเหรอคนสวย
ชวนแต่คนสวยไม่ชวนคุณลุง
และดูดูวันเนี้ยดูวันที่เมื่อวานที่สิบเอ็ดนะ บอกว่ามาส่งสิบสี่สิบห้าผมบอกเอ้าแล้วมันจะไปยี่สิบหกแล้วอ่ะได้ไงวะ
ทันไหม
ผมก็เลยกดยกเลิก เราไปยี่สิบหกกรกฎาคมของแม่งมาส่ง สิบสี่สิบห้ากรกฎาคมจะไปทันได้ไง
มันจะไม่ทันได้ไง
มันจะไม่ทัน
ไง
ผมก็เลยกด
มันจะไม่ทันได้ไงกดยกเลิกเพราะคิดว่าไม่ทัน
ยกเลิกไปแล้ว
ไปเนี่ยไปดีแคทลอนเลย
เออ
ง่ายๆมาตั้มปะ
ดิแคทลอนอะต้องเข้า
ไม่เอาเก้าอี้เราไปก็ได้
นี่ฮะเรือแรงเรือแรง อันนี้คือติดป้ายไว้คือสองแปดอ๋อนี่มันอันนี้ที่ใส่นี่ใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะใส่เทียน ใช่ไหม
เป็นเหมือนพวกไอ้นี่ป่ะครับจุดกำยานแล้วพี่
ใช่ไหม จุดกำยานใส่นี่แล้วก็กระดกอะไรอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบ แต่จริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้ขายห้าร้อยห้าสิบ
ที่เขาขายอยู่สองร้อยเท่าไหร่นะครับ
พี่เขาขายอยู่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ้าวได้ดิ ว่าการซื้อน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่าเป็นการ ฮะ เรื่องคำ เคยกินไหม
หมายถึงว่าร้านนี้เหรอ
แพลเคยกินไหมเมี่ยงคำ
เคยกิน
อืม
หนูเชื่อแล้วว่าหนูกินซื้อมา
ขอบคุณครับ
ที่ซื้อไว้ค่ะแปดสิบห้าบาทนะคะ อันเล็กร้อยห้าอันใหญ่ร้อยยี่สิบห้าค่ะ ถ้าลูกค้ารับเลือกชิ้นงานแล้วก็หยิบอุปกรณ์ตามป้ายได้เลยนะคะ การเปิดตามได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ประมาณไหน
นี้เอาอันนี้ว่าดูได้
เราจะพาทุกคนไปรู้จักเกาะเกร็ดคร่าวๆกันนะครับ ไปกันเลย เกาะเกร็ดเป็นเกาะแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง และมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในท้องที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มีเนื้อที่ประมาณ สี่จุดสอง ตารางกิโลเมตร หรือ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ เป็นที่อยู่ของชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับ ที่มีอาชีพปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นสัดส่วนใหญ่ เกาะเกร็ดเกิดจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อปี สองพันสองร้อยหกสิบห้า ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าหัวท้ายสระคลองลัดดังกล่าวนะครับ เรียกว่าคลองลัดเกร็ดน้อย หรือคลองเตร็ดน้อย ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงสยามนะครับ ต่อมากระแสน้ำเปลี่ยนทิศเนื่องจากไหลทางตรงได้สะดวกกว่า และซัดเกาะตลิ่งทำให้คลองสายนี้ขยายเป็นแม่น้ำลัดเกร็ดแผ่นดินตรงแหลมจึงกลายเป็นเกาะกลางแม่น้ำในรัชสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ระบุในโฉนดชื่อว่าเกาะสารกุล ตามชื่อวัดสารากุลที่สร้างโดยเจ้าพระยารัตนทิเบศรกุลรัตนกุลตั้งแต่สมัยธนบุรี ต่อมาเมื่อตั้งอำเภอปากเกร็ดจึงเรียกเป็นเกาะเกร็ดนั่นเองนะครับ
ก่อนกลับก่อนกลับนะฮะ เคาะให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรค
ไม่รู้เกิดวันอะไรอ่ะ อาทิตย์เหรอ
หมดพระโศกหมดพระภัย หมดกระเป๋าแล้วตอนนี้ ตังค์อะ เที่ยวเยอะหมดกระเป๋าแล้ว
เอาแพลวไป
เอาละ คนนี้ไม่ต่ำกว่าสิบอ่ะ
กำลังเขาเยอะ
พี่นะ ยังดูก่อนว่ากูเกิดวันอะไรวะ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ไม่เกิดวันอะไร นี่ของนี่ของ อะตอมนะเนี่ยเดี๋ยวลืมนะ
ตอม ถือของตัวเองเลยค่ะ
ถือไหวไหมเนี่ยลูก
ไว้
เยอะสุดในนั้นเหรอ
อีกทีนะ
สิบห้า
ตอบเขาไหม โอเค จบแล้วกับสำหรับ
ไม่ไปก็กลับไปนอนที่บ้านแถวเลย
ทริป
ไปพักผ่อน
เกาะเกร็ด one day trip
เกาะเกร็ด เออวันนี้เราทำอะไรบ้างเยอะแยะเลย
เท แล้วทีเตียวัน
เร็ว
อะไรอ่ะ
เร็ว เจอกันให้หมด
โอเค ทริปต่อไปเราจะไปเจอกันที่ไหนฮะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ราชบุรี
ไปเลยไหมแบบ แล้วก็ตัดคลิปนี้ไปเลย
วับ คลิปต่อคลิปต่อ
บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่
โอ้
Energy ยูทูบเบอร์มันต้องอย่างนี้
ปิดคลิปอีก
บายบายครับ